โอ้ย
เออ
โอ้ยซอยคอยเนี้ย
ไว้
ซอยคอยเนี้ย
เอาเอา
ตายตาย
แม่ยัง
นี่ไปทาง ไปใช้ระบาดเนี่ย
เอา เอา เจ้าหน้าที่เอ้ยมาเบิ่งเด้อคนเมาขึ้นหันเอาเอา เศร้าแลนสะกอนแม่นหยังเดียวเนี่ย
พี่ปอบ ปอบปอบ
ปอบอยู่ใสหาว่าไปทัว
พี่ปอบไล่ข่อยมาจากบ้านน้ำมนต์พุ่นเมีย
มันบ่มีดอกผีปอบซุมือนี่มัน
พี่ปอบพละ
ผีปอบมีตอนในที่ยศละปอบตะพวงน่ะนะ
อันนี้ปอบอีพ่วงมันไล่ข่อยอยู่เนี่ย
ปอบอีพวง
แม่
วิหาว่าไปทัวเนาะไล่เจ้ามาจะใส่ก่อ
ตาย มาจากบ้านน้ำมนต์
เจ้าไปหยัง
ข่อยไปใต้เขียด
เอา
ของเขียดข่อยก็ว่าเอา
เอาทีมไรตี
เทียมยังมา
เออเจ้ามาจังไหนบัดเนี่ย
มามัน มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
เออไม่หยังขี้หลังไม่หยังขี้หลังข่อยบัดเนี่ย
เอา
บ่แม่นปอบเตี้ยบัดเนี่ยมาออกให้ข่อยแม่
ปอบขี้หลัง
ปอบปอบ
โอ้เถ่าหาเอ้ยถังขยะ
ตายตาย
สิมาปอบขี้หลังอีหยังถังขยะเจ้าของ
เอา บ่แม่นเขาลากถังขยะแม่ผู้ใหญ่มาพุ่นมาจี
บ่แม่นถังขยะบอดอังคารบอดบานจง
โอ้ตาย
เฮ้ยหาเว้าหาว่าไปทัวมันบ่มีดอกปอบซุมื้อนี่
ปอบอีหลีก็เห็นปอบอีหลี นั่น
กูเองคือผีปอบ
นั่น เอาว้า
เฮ็ดจังไดบ่เนี่ย
หมอบหมอบเดี๋ยวมันมา
เอา หมอบติ
หมอบ
เอาเอาหมอบกับหมอบใส่ อยู่ซื้อกันได้มาหมอบน้ำเขา
อย่าปาก อย่าปากอย่าปาก
อย่าปากสิ
อย่าปาก
เอออย่าปาก
อย่าปาก
เอ้าไม่ไง เอ้า เจ้าไปย่างหยังอยู่นั่นเขามาพี่เขาว่าผีปอบมามันสิกินตับเจ้าเร็ว
ไม่ไงใจ
มานั่งลี่นี่
ไม่ไงใจก็คือมาผู้เดียว
อยู่ข้างๆเจ้านั่นละ
ว้า
ว้าย
ว้าย
ปอบว้าย
ผีปอบ
โอ้
ตาย
ย
ว้า
ตาย
กูว่ามันแหละน้ำกู ตาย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  เขาแม่มันโองนี่แหละวะ บ่บ่เห็นกูดอกบ่เห็นกูดอก
บักจ้อยๆนี่ตับมันก็สิหวานสิหอมดีเนาะ
บ่เห็นกูดอก
มึงต้องเจอกู
อย่าเห็นกูนะ
มึงกูจะตดให้มันดมอยู่ในโอ่งนี่
โอ้ย ผู้ใดมาจังดีจังไรตดใส่อ่วงกู กูยังย่านปอบไป ตายทั้งเหม็นตดทั้งย่านบัดนี้ รีใส่
ฮัลโหลค่ะ
รีใส่
ฮัลโหล
เขาแม่มันนี่เหรอวะ
ฮัลโหลค่ะ คุณแม่เจ้าภาพ โอ้ยกำลังสีฮอดค่ะ นี่แหละค่ะล่ำบ้านแก่ปีตำบลเชียงเครืออำเภอเมี่ยงจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละค่ะ โอ้ยงานคุณแม่คนหลายเนาะค่ะ เออ บ่ผิดเดี๋ยวค่ะ คุณแม่ ไม่มองเดียวนี่นะบ้านแก่ปีเฮ้ยสิแม่นหนูพ่อคุณพ่อเจ้าภาพไปแล้วคุณแม่ค่ะ จะข้าวเด้อค่ะเด้อจะข้าวเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ คุณพ่อเจ้าภาพค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาอะไรมาอะไรเนาะ
อันอันล่ำใสค่ะหมอล่ำมาแล้ว
ห้วยขอไม่ได้จ้างหมอลำตัว คอยแล่น
เอาบ่ได้จ้างจะได้กว่าคุยกับแม่เจ้าภาพอยู่โอ้ยอย่าว่าสั่นว่าซี่เดี๋ยวได้แตงแนวกินไว้ให้หมอลำบ่
คอยแล่น เออ
บ่เป็นหยังดอกค่ะคุณพ่อเจ้าภาพคันบ่แตงกับบ่เป็นหยังอะล่ำสักวันจะกินข้าวก็ได้ดอกเนาะล่ำผู้เฒ่าขางเฮียนผู้ละเนาะปะ
คอยว่าได้จ้า เอา หมอลำมาแต่ใจบัดเนี่ย
เดี๋ยวล่ำแล้วเพิ่นก็สิมาจ่ายเงินเฮาดอกเท่า
อย่าไปหัน อย่าไปหัน
เอาเอาเป้าขึ้นเท่า
มันอยู่องค์
เออล่ำแล้วก็แล้วดอกเฮา
เอาลำขึ้นบาดได้จู
เอาขึ้นหาดสูงลงหาดต่ำมาลองมาล่ำใบอ่อย่อคู่กันด้วยค่ะ
เอา เจ้าขึ้นทั้งหมอแคน
โอละนอ
เออโอ้รถให้มันออกมาโจกใส่สู
เอาละแล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังจงมาปกมาบังจงมากังมา เหลื่อมยามลำใบ
เฮ้ยฝากเทพสังซ้ำจังกับซอยสูบ่ได้เด้อ ตายแท้ๆสูทั้งผัวทั้งเมีย
เอาฟังเด้ออมลมตียิวงาบุพกาดอกอ้อละขอผ่านขาดขาวหัวใจร่างมาละปวดเจ้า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 มาคือบ่าวติดลมสมาในใจร่างห้องไผ่ดีป่ากระหามาใส่ไทยเฮาน้องเฮ้ยแล้วเฝ้าเท่า
เอาเพื่อนเขา เฮ้ย เฮ้ย
อันวัดดีค่ะคุณแม่เจ้าภาพ
เฮ้ยโมแมน
โอ้ยคุณแม่ไปฟ้อนนี่อย่างอยู่ในโอ่งอุ้ยออกมาฟ้อนทั้งนอกพี่แม่เอาฟังเด้ออมลมตียิวงาบุพกาดอกอ้อละขอผ่านขานขาวหัวใจนางมาละปวดเจ้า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 มาคือบ่าวติดลมสมมาในใจนางห้องไปอันนั้น
เอาบาดเดี๋ยวฟาดอ้อมกันแล้วบาดเนี่ย
อันคุณแม่ค่ะสอยจักบาทเนี่ยค่ะสอยเนี่ย
เฮ้ยมีหอดจอย
สอยสอยนกแต่แต่บินขามแม่งขับมาคืออยากกินตับหมอลำเถอะโน
คุณแม่ก็ถอยท่านสมัยแต่ค่ะอันนี้หนูสอยน้ำในเด้อแม่เด้อไอ้สอยแก่จักบาทนี่
เออ
เอาโซ
อันสอยสอยกับคุณแม่ฟังสอยนกเตะเต้บินมานังสาดพับตับหมอล่ำเทิงเสบเทิงหวาน
โอ้
เอาฟังเด้ออมลมตีงิวงาบุพกาดอกอ้อละขอผ่านขาดขาวหัวใจนางมาละปวดเจ้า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 มาคือบ่าวติดลมสมาในใจนางห้องไผ่ดีป่ากระหามาใส่ไทยเฮาน้องพี่หามา
ตาย เอาเกี่ยวกันแล้วสูบาดเนี่ย โจกดากก็กลัวแล้ว
เอ้า อันคุณคุณพ่อเจ้าภาพขาอันแม่เจ้าภาพคือโจกดากหมอลำค่ะ
บ่แม่นแม่เจ้าภาพได้หันแหม่
เอาผู้ใดค่ะ
ป๊อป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 
อ้าวเจ้าเป็นแม่ค้าขายไก่ป๊อบตีย่าย
บอ
บ่แม่นบ่แม่น
ผู้ใดค่ะ ฮะ
ผีปอบแม่ผีปอบแม่นแม่
ผีปอบ
ผีปอบ
ไอ้ผีปอบ
แล้วนี่แล้วกู ตาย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 
เฮ้ยถังขยะ
เฮ้ยมึงแม่งตายเพราะบัดเมียกู เมื่อปอบไล่ไปตกกาฬสินธุ์แล้วสิ เมีย เห็นเมียข่อยบ่ มันตกละเอ็ดหรอบ่บัดเอา นี่ยังสันมุ่งตูนหมูดอยู่นี่ ถังขยะตัวนี่ โอ้เอาอันนี้เราไป
จาเพจาตาชาทั้งหลายที่เป็นเพียนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งชิ้น เฮ้ยเป็นหยังนอบาทนี่ อีหยังต่อ
อาเวลาหนตู
อันละเวอันลาเวลาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย มันยังอีกบาทนี่ว้ายเร็วๆชิดบอก
สุขีอัตนัง
สุขีอัตนังขอบคุณหลายๆเด้อสุขีอันเอา
มันอยู่ใจ ว้า หมาตัวไหนมาจำกู โอ้ยอีปอบฟ้อนอ้อมมึงเอ้ย
โอ้ยเต่าหาเอ้ยเจ้าเป็นบ้านติเจ้าต้องเอาทั้งขยะออกจากข่อย
กูไปบ่ กูบ่ได้เอานี้
ผู้ใดเอาหนีกัน
บักหมอแค้นถือแลนไก่กูไปพุ่นนะ
เอาผัวกูติกันเอาหนี
มันเอาแลนไปพุ่นตายตาย
เจ้าคือบ่บอกข่อยว่าบ้านเจ้ามีปอบ
กูก็บอกมาพี่มึงเสียกระเดิดไปยังก็พุ่น
มาอีกแล้ว
ผู้ใดมาอีก
ไม่ ปอบคือดำดำ
ข้ารู้ ข้าเห็น
อันเห็นหยังน้อ
เห็นปอบ
ไป หมอผีตัวขันนี่
หมอผี ไปหาเพื่อน
ปอบตัวนี้โตมันเป็นจ้อยจ้อยแมนบอ
ไม่มันโตอ้วนได้หรอแม่หมอ
แต่กี้มันเคยจ้อยอยาเถียง
อย่าไปเถียงเพื่อนอย่าไปเถียงเพื่อน
ไม่
แล้วหัวมันสีขาวขาวงอกงอกแมนบอ
อันหัวมันดำด้วยค่ะ
นี่สงสัยละเด้อบาทเนี่ย
สงสัยอย่างแม่หมอ
สงสัยว่ามันไปย้อมผม
จะว่าสั่นว่าที่ต่อทอยปามเนี่ยต่อ
ไปหาเพื่อนหมด เพื่อนส่งแล้วเพื่อนส่งแล้วนอบมือ
อันอันอันปูล่องเทียมบ่ค่ะ
ปูบ่ได้ลงเทียม
ไม่อันอันงาล่องเทียมบ่ค่ะ
งากับบ่ได้ลงเทียม
อันผู้ใดล่องเทียม
มึงเหยียบตีนกู แม่มันก็เหยียบก็เหยียบถึงเล็บขบกูบาดอยู่
ก็ไปเหยียบตีน
โอ้โทษโทษเถอะค่ะ
โอ้ย
อันนั้นเชิญนั่งซะเถอะ
แม่มึงจุดขาลอย ม้วนเพิ่นม้วนเพิ่น
อ้าวบัดนี้
ซอยในถอปอบเฮียนเฮียน
อ้าวบัดนี้ฟังปูเด้อปูที่เขาส่งเด้บาด
คนที่เขาซ่องแล้วหนวบมือหนวบมือ
อันจะเฝ้าปูให้ถามเนี่ยมาแต่บ้านใด
อย่ากวนสมาธิกู
ปูมาแต่ใส่ให้ถามจะข้าวเนี่ย
อย่ากวนสมาธิกู
ปู
เฮ็ดหยัง
อย่ากวนสมาธิกู
ข่อยบ่ได้กวน
เฮ็ดหย
อย่ากวนสมาธิกู
ัง
ข่อยบ่ได้กวน
ผู้ใดกวนปู ว้ายผีปอบ
เลี้ยงอีกแล้ว
โอ๊ย แม่มึงเอ้ย ปอบบ้านเก๋เป๊จะได้มาเป็นไห้เป็นเฮือนแก่มาแก่มาแดงตายมาเถอะ กูตายหา โอ่งตัวนี้ไหมอย่ามองข้ามความปลอดภัย
เออ
ว้าย
สวัสดีค่ะ
ออกมากูจะจี้ในองค์แม่
เอา มาหยาดกูอีก
ปลอดภัยแล้วเว้ย
<laughs> อีแม่มดหมอผีจังไดมันสิมาสู่วิชาข่อยมึงนี่มันสิย่านบ่นี่มันสิตายบ่ มันต้องเจอบังกะโพกออกพรรษาของข่อย
ได้
มึงได้ยินเสียงกระบอกวะ
บางกะโพกมาแตกแห้งก็แท้ไอ้
บ่แม่นเด็กน้อยบ้านนี่ติเรียนนะ
อุ้ยขันบางกะโพกแตกจังสิแสดงว่าหมอผีป่าปอบ
ปราบแล้ว
ปื้อป่านนี้ปอบมันถือทวงน้ำลงโขงไปแล้วค่อยว่า
ไปเฮา มึงกองยุกก้นอ้วงผุละผีปอบปะนี่มึง
ตายอยู่กนอ้วงตายแล้วบ่ปอบ เอา เอากูว่ามันมันปอบ เพราะได้มันหมอผีตีนี่
เป็นจังสั้น
เอาตายหลงทิศหลงทางละมึงบาดนี่
เป็นจังสั้น
โอ๊ย อ่ามึงเอ้ย กูรู้ว่าไม่สิเก่งมากแต่แม่มันใส่ล่ะ
แม่ จนว่าหัวหยอง
ตายไอ้เขาตายแท้
เอาจีไปรี่ใส่
<laughs> เลิกงานแล้วค่ะ
หาหมองลี่หาหมองลี่
ออกเวรแล้วนะคะจะกลับบ้าน
แม่ชี่บอก
สามีรออยู่ที่บ้านนะคะ
โอ้ยหมอตัวนี้
เป็นจิกงานอยู่เฮียน
อัน สวัสดีค่ะคุณหมอซอยแน่ถอะค่ะ
อันช่วยอะไรคะ
เอาซอยรถค่ะคุณหมอ
ช่วยยังไงคะหมอเลิกงานแล้วค่ะเลิกเวรแล้วนะคะจะกลับบ้าน
โอ้ เลิกงานกับซอยซะทองย่านหลายย่านหลาย
อันฉันไม่ทำงานแล้วค่ะฉันจะกลับบ้าน
เหตุรถค่ะคุณหมอถือว่าอีฉันขอลอง
ว้ายวุ่นวายจริง
ซอยแน่ถอะค่ะหมอ
ๆไหนมันเจ็บตรงไหนมันปวดตรงไหน
เอา
นี่เหรอคนไข้ จอยขนาดนี้มันเป็นโปลิโอตัวนี่
ห่วยบ่แม่น
ทำไมไม่รีบเอาไปรักษา
บอกแล้ว
จอยขนาดนั้นเป็นเม็ดเลือดจางด้วยนะนี่
ว่าตายตาย
อ่านคุณหมอคะ
อันอย่าเพิ่งรบกวนกำลังตรวจอยู่ มันไม่ไปเหรอโรงพยาบาลเกเปใกล้ๆ
เอา หมอ
หมอบ้านใดบ้านเนี่ย
นี่ทำไมมันไม่เดินไปนี่ใกล้ๆนี่
หมอหมอ อันหมอ
จะเจ็บเป็นเอ็นอุ่นทำไมไม่สน
โอ๊ยคุณหมอ
โอ้ย
อะไรคะ
อันนี้บ่แม่นคนไข่ค่ะ
เขาเป็นใคร
ญาติคนไข่ค่ะ
แล้วคนไข้อยู่ไหน
ปุ่นค่ะ
อยู่พูนบ่แม่นกู
อยู่ที่บ้านเหรอคะ
บ่ได้อยู่ในบ้านค่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ในโอ่ง
อยู่ในโอ่ง
นี่
ค่ะ
คนบ้าอะไรจะไปอยู่ในโอ่งไม่ใช่ลูกน้ำยุงลาย จะไปช่วยก็ไม่ได้ จรรยาบรรณของหมอ
มึงยางไปรอด
ใครอยู่ในโอ่ง
เอา
เป็นบ้าอะไรไปอยู่ในโอ่งมันไม่ใช่ลูกน้ำยุงลาย ไม่ใช่ปอดบวมตายแล้วเหรอ
เอา
เหม็นปากเหม็นปาก ออกมา
หมอคือเก่งเนาะ
เพิ่นคือเก่ง
มันเป็นอะไรเสดิร์ดเสดอ เป็นอะไรคะ ออกมาจะชักประวัติ
อย่าเพลง
หมอกลัวหมอกลัว เล็บยาว
เอา
ทั้งยาวทั้งดำนึกว่าเล็บแมวโพงมันกินข้าวไปได้ยังไงเนี่ยเล็บมันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคโดยตรงเลยนะเนี่ยฮะ กินอะไรเป็นอาหาร
กูก็กินหมดทุกอย่าง
เอา
พูดกับหมอพูดเพราะๆอย่าพูดกูพูดมึงมันไม่ได้เรียนหนังสือหรือไง กินอะไรเป็นอาหาร
กูกินเป็ดดิบไก่ดิบ
ไม่
ของสุกๆทำไมมันไม่กินมันไปกินของดิบๆได้ยังไง มันมีแต่พยาธิไม่ใช่มันยุดยุดเต็มท้องมันเป็นพยาธิใบไม้ตับแล้วมั้งเนี่ย ไปกินที่ไหน
กูก็กินรอบหมู่บ้านนั่นแหละ
เอา
กินหมูเดียวเหรอเขาติดป้ายประกาศให้ดูว่าทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อย่ากินหมูเดียวเข้าใจไหม
คุณหมอคุณหมอพยานเขาบอกค่ะ
เขาเป็นอะไรเหรอคะ
เขาเป็นผีค่ะ
อ๋อ มันเป็นฝีนี่เอง
เอา
ญาติเขาบอกมันมันแช่น้ำนานนี่มันเป็นฝีนี่มันอยู่ในโอ่งในตุ่ม
อหย่างบัดนี้
อ่ะ เป็นอะไร
เป็นปอบ
เป็นโรคปอดก็บอกว่าเป็นโรคปอดเป็นมะเร็งก็บอกว่าเป็นมะเร็ง ตอบใหม่เป็นอะไร
กูเป็นปอบ
มันไม่มีหรอกโรคนะญาติคะ
ค่ะ
เขาเป็นปอดบวมนะคะ
โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ ไม่ต้อง
ปอดบวม คือว่าปอดบวม
มันเป็นอะไรพ่อว่อแพ่แว่ นั่งลง แล้วเป็นมานานหรือยัง
เป็นมาแต่เกิดเป็นน้ำเมีย
เอาเอา
ญาติก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันเขาเป็นมาตั้งแต่เกิดทำไมไม่เอาไปรักษา
เอาปอ
เป็นนานขนาดนี้มันเป็นเรื้อรังแล้วนี่
อันปอบเป็นพี่น้องแม่กูตะเหิงนอบาทนี่
เป็นมากับใครเหรอคะ
เป็นน้ำเมีย
ว่ามันหัว
อ๋อ สงสัยว่าเป็นโรคพันธุกรรมจากคุณแม่นะคะ
โอ้ค่ะค่ะ
ดูหมอจะสอนไหนเอาเล็บมาดู เล็บยาวทั้งยาวทั้งดำ ไปตัดให้มันสั้นเวลากินอาหารกินข้าวเหนียวจะได้ถูกสุขภาระอนามัย ทานอาหารเหมือนกันอย่าทานแต่ของดิบๆให้ทานของสุก เข้าใจไหมของสุกเขาขายอยู่ตามตลาดตามทั่วไปมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันไม่ไปซื้อกิน ทานอาหารเหมือนกัน ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อย่ากินหมู่บ้านเดียวอย่ากินบ้านแกปิบ้านเดียวเข้าใจไหมให้ไปกินบ้าน ให้ไปกินบ้านแซงอุดมด้วยหมู่ที่สอง บ้านเหล่าคอด้วยหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าตามลำดับ ไปกินยางตลาดด้วยหมู่ที่หกถือว่าแถม มึงเข้าใจหรือเปล่า
กูไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงไหน บอกยากสอนยากสอนซาจะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับเนี่ยมันเป็นแต่ลำอันเดียวเนี่ย
ซอยคอยนี้มันมาจากบ้านไหน
ร้องทำไมร้องทำไม นิ่ง นั่งลง
จะเจอเรื่องเร็วเรื่องเร็ว
นั่งลงนั่งลง รักษาหายแน่นอนนะคะญาติไม่ต้องห่วงนะคะ
อันหมอมาแต่โรงพยาบาลไหนค่ะ
คนคนไข้ มาแต่โรงพยาบาลแกปิค่ะ
สาธุกูจะป่วยเด้อ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะคะ
ป๋า
เดี๋ยวเอาไปรักษาที่โรงพยาบาลต้องไปเข้าน้ำเกลือ
ขอบคุณหลายๆค่ะหมอ
ค่ะเอาไปแบบนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เอามันไป
เออเปลี่ยนสูทงามๆ
เอาไปรถหมอเอาไป
แต่งตัวสกปรกแบบนี้มันมีแต่เชื้อโรค
ซะหมอ
เอาใส่ชุด
โอ้คุณหมอพลรอบคอบ
ขอบคุณหลายๆแล้วค่ะคุณหมอ
เป็นจรรยาบรรณของคุณหมอนะคะเห็นคนไข้ต้องรักษา
คันบ่มีคุณหมอต้องแย่
ค่ะ เอา
มันใหญ่อหย่างคุณหมอ
ให้ใส่ไม่ได้ให้กิน
กูใส่ไม่เป็น
เอ๊ะ ใส่ไม่เป็นทำไมไม่บอกหมอ
ได้เห็นมันเนี่ยหมอ
โอ้ยเอา แทกดู
เอา มันน้อยพวกต้นนั่นหมอ
โอ้ยอันนี้เสียกันเปี้ยนลูกฉันตัวนี้ เอาอย่างนี้ ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องถอดชุดออกไปใส่ที่โรงพยาบาลนะคะ
อันคุณหมอให้ฉันถามเนี่ยค่ะ
คะ
อันโรคปอบนี่รักษาจะไหนกว่าค่ะ
โรคปอดบวมเหรอคะต้องไปเข้าน้ำเกลือนะคะ
ขอน้ำเกลือ
ขอน้ำเกลือกระเช่า
แล้วก็ฉีดยาพาราสักสองเข็มค่ะ
ฉีดยาพารา
หัวฉีดยาพารา
เดี๋ยวก็หายนะคะ
พอ ค่ะ เอา
อ๋อป่วยขนาดนี้ยังใส่ชุดเซ็กซี่อีก ยืนตรงๆ
อุ้ยคุณหมอนมมันตกอู่นะคะนะ
<laughs> เพชรกลุ่มซุ่มกลุ่มซุ่มนึกว่านกแองกี้เบิร์ด ยืนตรงๆว้ายญาติค่ะ
ขา
เขาเป็นไส้ลงหำด้วยนะคะ
เอาปอบกระเทยโต๊ะขันนี้
เอาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรีบเอาไปรักษา มาตามคุณหมอมา
เอามันไป
ไปโลดหมอ
มันเป็นอะไรชะเดิดชะเดอ
เมียนจุดให้ปอบ
รักษาสมาธิหมอหน่อย หมอกลัว
ตลกจบแล้วนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยค่ะ